สวัสดีค่ะพ้อกับครัวบุญมาอีกแล้วนะคะมื้อนี้เฮาสิมาตำปลา ตำป่าเส้นเล็กจ้านี่เส้นเล็ก ก็สิใส่ตีนไก่หมูยอสารพัดอย่างเลยจ้ามีหัวหอยมีผักบุ้งมีทุกอย่างอ่ะจ้า มีหน่อไม้พร้อมนี่ก็เครื่องที่เฮาสิตำแล้วจ้ามีพริกมีน้ำตาลปี๊บ ปลาร้าผงชูรสน้ำปลาเนี่ยจ้าเดี๋ยวเฮามาลงมือตำกันเลยจ้า อันดับแรกเฮาก็เอาพริกลงไปเลยจ้า ลงไปตำเติมผงชูรสนิดนึงตอนตำพริก ใส่เศษบักฮุงน้ำนิดนึง ตำเลยจ้าบัดนี้ ตำพริกแล้วนะจ้าเราก็สิใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึงจ้า พระเอกของเฮาจ้าปลาร้า นี่ ใส่ปลาร้า ใส่ผงนัวนิดนึงนะจ้า เดี๋ยวสิเคาะผงนัวให้เบิ่ง นี่ แล้ว ใส่บักเขือ เครื่องที่เต็มครกแล้วแม่ครัวว่า <laughs> ใส่บักเขือเป็นหน่วยหนึ่งเลย นี่ ใส่บักเขือเทศด้วยจ้าบัดนี้ หน่วยน้อยเฮาสิบ่หั่น หน่วยใหญ่หั่นหน่วยน้อยสิบ่หั่นเด้อจ้าบักเขือเทศ แต่ก็บักเขือเทศน้อยใส่ลงไปเลยจ้า นี่ บักเขือเทศน้อย นี่จ้า บักนาวเลยจ้าบัดนี้ โอ้โห น้ำดีแท้ๆเลยจ้า ทุกคนใส่ได้เบิดอย่าง มื้อนี้เฮาสิฝานลงไปซื่อๆ เติมน้ำปลานิดนึงเลยจ้า แล้วเฮาก็มาตำทุกอย่างให้เข้ากันก่อน เครื่องล้นครกแล้วทุกคนเอ้ย เฉพาะเครื่องนี่ก็ล้นแล้วเด้อ บี้น้ำตาลให้ละลายก่อนจ้ะ มีมะเขือเทศ ต่อมาเลยจ้าเราก็สิใส่เครื่องลงไป ใส่เส้นเล็กลงไปเลยจ้า นี่เส้นเล็ก หล่นครกแน่นอน ใส่ตีนไก่หมูยอพุ่นนะนี่ ใส่ทุกอย่าง ทุกอย่างที่มีในตู้ ทุกอย่างที่ซื้อมา อันนี้ผักกระเฉดนะจ้าอันนี้หัวหอย สตอ ล้นครกจ้าใส่เส้นบักหุ่งไปนิดนึง โอ้ยบานนี้สิตำจังไดบานนี้จ้า นี่ เบิ่งเด้อเบิ่งความแซ่บความนัวเด้อ เบิ่งสีกันจ้ะโอ้โห ว้ายน้ำลายไหลน้ำลายไหล ตำป่าเส้นเล็ก สุดยอด ใส่เส้นบักหุ่งไปอีกจักหน่อยก็ได้จ้ะ มันมีหน่อยอยู่แล้วเส้นบักหุ่งสตออีหยังก็ใส่เบิด ครกนี่กินผู้เดียวสิบ่ได้แบบ <laughs> โควิดไปกินกับคนอื่นบ่ได้เด้อจ้ะ ต้องกินผู้เดียว สิบ่กินเป็นสองมื้อบ่แช่ตู้เย็นไว้บัดนี้เดี๋ยวทุกคนขอซิมกันเด้อ ตำป่าเส้นเล็กของเราซิมเส้นเลยก็ได้จ้ะโอ้โห ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะ สุดเท่านั้นทุกคนเอ้ย มาเด้อมากินนำกันเดี๋ยวไปกินกัน สวัสดีอีกรอบนึงจ้า มาจ้าบัดนี้เขาตำแล้วแล้วเขาก็ต้องมากินเบิ่งมันว่าจ้า โอ้ยทั้งที่ใส่ช้อนใส่มือเด้อ อู้สุดยอด ตำปลาเลยจ้ะ ตำปลาเส้นเล็ก ทุกคน ใส่ทุกอย่างที่อยากกินเลยจ้ะ มีทั้งหัวหอย ผักบุ้งต้ม ตีนไก่กับไก่ มะเขือหมูยอมีเบิดจ้ะ เผ็ดสุดยอดที่กันจ้ะเนี่ยสามพริก คือเส้นเล็กต้นยำ เส้นเล็กกับสตอไปแล้ว ทุกคน ชีวิตขาดปลาแดกไม่ได้ หมูยอผักกระเฉด น้ำไม่ต้ม หัวหอย สตอ ทุกคน มันเข้ากันแห้งเลยจ้ะ สตอนี่กินก็ตำบักหุ่งนี่แบบ เป็นไผกินมากกินผักเกษตรคือใบเอกมะกะถินบ้านเฮาไหมผักเกษตรบ้านเฮาไหมจ้ะ เข้ากันดีครับ เส้นเล็กตำแล้วก็คือคล้ายๆเส้นจีนนะ คน เทิงเผ็ดเทิงแซ่บโอ้ย ตำปลาเส้นเล็กด้วยจ้าแซ่บซีดถึงใจครับ หัวหอย สตอหมูยอถึงแล้วคุณ ก็ข้าวเกรียบปลาอะไรจ้ะ ข้าวเกรียบปลาซื้อมาจากร้านเซเว่นแล้วจ้า เพิ่นอยู่ซอย8เนี่ยจ้าเพิ่นขายเกรียบปลาเพิ่นแซ่บแล้วจ้ากรอบอร่อย ซื้อมากินกับตำบักหุ่งอะไรจ้า แซ่บ พิกัดหน้าเซเว่นนะจ้า ยามมื้อเช้าเราไปขายเคยถามเราอยู่ยามมื้อเช้าเราไปขายบัวทองธานีจ้ะข้าวเกรียบปลาแล้วจ้า แม่ครัว confirm ว่า แซ่บซื้อประจำ ทุกคน เป็นเล็กหนึ่งมันสินัวเขาก็ปลาแดกดีแท้ๆเลยจ้ะ ปลาแดกหมูยอ เส้นเล็กสตอพร้อมจ้ะ พวกนี้ล้นจาน หยุดอยู่บ้านช่วงโควิด แนะนำเลยจ้ะ เมนูแนะนำแบบกินผู้เดียวอีกต่างหาก เพราะเอาไปให้กินก็ไม่ได้จ้าช่วงนี้ ทุกคน มันเป็นอย่างที่แบบ บอกว่าคือ มีความแซ่บ คลิปนี้ที่ท่านได้แท้ตีนไก่หรอก แท้มาหลายคลิปแล้วกินเส้นเล็กให้เบิ่งมันแซ่บ เส้นเล็กเด้อทุกคน ใส่แทนเส้นขนมจีนเด้อ แซ่บนัวพุ่นละ คนหาเส้นไปแล้วนะ คนหาเส้นกันแล้วบัดนี้เอ้ย โอ้โหแล้วจำเมนูนี้ ใส่ทุกอย่างที่มี ตีนไก่บักเขือเทศ เขือเทศราชินีกับหวาน แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บหลาย ต้องแซ่บต้องเผ็ด บักเขือเทศก็แซ่บ เด้อบัดนี้เด้อ คนเอาไปตำกินเบิ่งเด้อตำปลาเส้นเล็ก แซ่บนัวอยู่จ้า คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะจ้าขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงจ้าปลอดภัยจากโควิดนะจ้า อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะจ้าฉันมักจ้า ฝากครัวบุญมาไว้ในนะจ้าสวัสดีจ้า